อ่ะ คลิปนี้ครูดรีมจะมาตอบคำถาม น้องๆนะมีน้องท่านหนึ่งอ่ะ เขามาถามครูดรีมว่า ครูคะ รายได้ กับความรักเนี่ย มันเกี่ยวกันไหม อืม ครูดรีมอึ้งนะครูดรีมก็เออกระพริบตาทีๆว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันไหมวะ อืม ครูดรีมก็ สำหรับครูดรีมก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวเท่าไหร่หรอกนะ ถ้ามันรักกันนะ อืม คนที่เขารักเราหรือคนที่เรารักยังไงเราก็รักใช่ไหม แต่ถ้ารักกัน แล้วมันช่วยกันสร้าง ช่วยกันพัฒนาชีวิตให้มันดีขึ้นด้วยกันเนี่ยมันดีกว่าไหมล่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการสร้างรายได้ก็ได้ แค่ชวนกันไปพัฒนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ได้ แต่ทำไมครูดรีมต้องโฟกัสไปที่การสร้างรายได้เพราะอะไร ทุกคนสงสัยไหม ทำไมครูดรีมมันมาสอนเรื่องการสร้างรายได้ทั้งที่มันเรียนรู้เรื่องพลังงานมันเรียนเรื่องจิตวิญญาณ ทำไมยังมาโฟกัสทางโลกโลกอยู่ล่ะ อืม ก็เพราะว่า เรื่องราวของรายได้นะ มันเป็นรูปธรรม ที่สามารถที่จะ วัด วัดการพัฒนาตัวตนของเราได้ไงล่ะ อืมเข้าใจปะ คนที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพ แล้วสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นรายได้มาเพื่อคูณชีวิตในความเป็นมนุษย์ได้นะ คนแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพหรือเปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นคนที่ใช่คนที่จะเป็นคนที่รักของใคร หรือใครที่เราจะเลือกรัก ให้ดูที่วิธีคิด วิธีจัดการตัวเองจนกระทั่งสามารถพาตัวเองออกมาพัฒนาตัวเองออกมาแล้วสั่นสะเทือนไปแลกเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ เขาใช้เป็นมาตรฐาน วัดกัน ใครทำตรงนั้นได้สมบูรณ์แบบ คนนั้นก็คือคนที่ใช่ของเราและใช่ของใครด้วยเช่นกัน นะ ตามนี้